มาแล้วค่ะทุกคนข่าวเทนนิสโอลิมปิกที่ปารีสนะคะ ใครที่เป็นแฟนเทนนิสต้องห้ามพลาดเลย ดรีมไฟนอลชายเดี่ยวเป็นจริงแล้ว โนวัค ยอโควิชนะคะ อดีตเบอร์ 1 ของโลกของเราเนี่ย จะเข้าไปชิงเหรียญทองโอลิมปิกเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ คู่แข่งของโนเล่ไม่ใช่ใครอื่น คาร์ลอส อัลคาราซ ดาวรุ่งสุดฮอตจากสเปนโอ้โห เป็นการเดิมพันเหรียญทองที่น่าดูสุดๆ ยอโควิชมือหนึ่งของรายการเพิ่งชนะ ลอเรนโซ มูเซตติ จากอิตาลีมาแบบสบายๆ 6-4 6-2 ส่วนอัลคาราซก็ไม่น้อยหน้าเอาชนะ เฟลิกซ์ ออเกอร์ อาลีอัสซิม จากแคนาดาไป 6-1 6-1 เหมือนกันค่ะ แมตช์ชิงเหรียญทองนี้จะเป็นการเจอกันครั้งที่ 7 ของทั้งคู่ และเป็นการรีแมตช์จากวิมเบิลดันรอบชิงชนะเลิศที่อัลคาราซชนะไปเมื่อ 3 สัปดาห์ก่อน โนเล่บอกเลยว่าแมตช์นี้มีความหมายกับเขามาก เพราะเขาแพ้รอบรองโอลิมปิกมา 4 ครั้งแล้ว เขาต้องการเหรียญทองมากๆ ถึงแม้ว่าจะมีอาการเจ็บเข่าอยู่บ้าง แต่โนเล่ก็ยังฟิตเต็มที่พร้อมเจออัลคาราซแล้วค่ะ โนเล่ยังบอกอีกว่าอัลคาราซเป็นตัวเต็งเหรียญทองเลยนะ แต่เขาก็ไม่กลัวพร้อมลุยเต็มที่ เพราะไม่มีอะไรจะเสียแล้ว แฟนๆเทนนิสทั่วโลกต่างรอคอยแมตช์นี้กันใจจดใจจ่อ อยากรู้ว่าโนเล่จะคว้าเหรียญทองแรกในโอลิมปิกได้ไหม หรืออัลคาราซจะย้ำแค้นคว้าเหรียญทองไปครอง อย่าลืมติดตามเชียร์กันนะคะ